หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกดค้างไว้ห้าวินะ สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย แล้วค้างอะไรอ่ะ โอ้โห ชิบหายละ สองตัวนะ สองตัว อ่ะ ขอซัดอีกตัวหนึ่งก่อน ถ้าตัวนี้เราเสีย เราจะเหมือนตีการันตีนะ จิ้มรัวๆ จิ้มรัวๆ แล้วไปนะ สามตัว คุ้มนะนาซา มาแล้วตัวแรกเนี่ย ในตัวแรกมาแล้วนะ